จากแผนภาพนะคะ เขาบอกว่าวงจรชีวิตในการเจริญเติบโตจนให้ผลผลิตของพืชดอก นะมันมีตั้งเป็นผลเป็นเมล็ดเสร็จแล้วเอาไปปลูก ก็จะกลายเป็นต้น กล้า จากต้นกล้าตรงนี้มันจะมีการเจริญเติบโตนะคะแต่ละช่วงเนี่ยมันจะมีช่วงที่ให้ปุ๋ยซึ่งพืชช่วงกำลังเจริญเติบโตช่วงกำลังออกดอก มันจะใส่ปุ๋ยคนละตัวกันธาตุอาหารที่สำคัญของพืชคือ NPK N คือไนโตรเจนเร่งใบเร่งโตฟอสฟอรัสเร่งดอกเร่งผลให้ออกดอกให้ออกผลโพแทสเซียมเน้นเรื่องรสชาติค่ะหวานเขาจะมีโพแทสเซียมเยอะเขาถามว่าปุ๋ยยูเรียต้องใส่ระยะใด46
รสชาติหวานรู้ได้ไง
0 0เพราะฉะนั้นอันนี้คือปุ๋ยยูเรียถามว่า46คือธาตุอะไรคะสูตรปุ๋ยมี3ตัวเพราะฉะนั้นตัวแรกคือ N เพราะฉะนั้นปุ๋ยยูเรียก็คือ ไนโตรเจนดังนั้นไนโตรเจนให้ตอนไหนดีคะเร่งใบเร่งโตเพราะฉะนั้นขอไข่ไม่ยากต้นที่ปลูกเนี่ยรากน้อยรากน้อยช่วงแรกเนี่ยรากมันจะน้อย ไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้แต่ช่วงเนี้ยที่เป็นต้นกล้ากำลังโตตรงนี้รากเยอะแล้ว รากมันเยอะมันต้องการปุ๋ยเยอะๆ